สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อังเคิลทศจะพามาเที่ยวตลาดประมงท่าเรือพลีนะครับ อันนี้เราจะเดินซีกซ้ายก่อนนะครับเพื่อนๆร้านแรกก็จะเป็นตัวขนมเบื้องนะครับ แล้วก็มีขนมดอกบัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกร้าน น้ำผึ้งมะนาวโซดาร้านนี้เป็นอะไรกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ
อันนี้ติดบ๊วยมากกว่าป่ะนะ
นี่จะเป็นแบบเจลลี่นะครับเจลลี่องุ่น ส่วนร้านนี้จะเป็นอะไรชุดหอยนางรมนะครับเพื่อนๆ นี่จะเป็นร้านข้าวคลุกกะปิน้ำพริกเผานะครับ อันนี้จะเป็นร้านปูแกะนะครับเพื่อนๆ
แกะเป็นเนื้อแล้วค่ะ 100%แกะทานพร้อมทานได้เลยค่ะ
มีหลายราคาครับเพื่อนๆก็มาอุดหนุนกันได้ครับ
เริ่มซาแล้วค่ะปกติมีเยอะค่ะมีเป็นร้อยกล่อง
ครับ ขออนุญาตถ่ายแล้วนะครับ
ครับ บ๊วยคั่วน้ำปลา
หอยหวานด้วย ครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นร้าน ซี่โครงนะครับซี่โครงหมูบาร์บีคิวนะครับ แล้วก็จะเป็นถัดมาก็จะเป็น ข้าวผัดปูนะครับ อันนี้จะเป็นพวกสาหร่ายทอดนะครับเพื่อนๆ วันนี้มาช้าไปหน่อยของหมด อันนี้ก็จะเป็นหอยนางรมนะครับ อ่า นาถือก็ได้หยิบตังค์ก่อน เมื่อกี้กี่บาทนะครับ
100ค่ะ
100
ใส่ถ้วยเลยนะ
ครับผม ได้ใส่ถุงที่ผมได้
ได้ค่ะ เอาใส่ถุงหิ้วเนาะ
ก็จะเป็นหอยต้มนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นไข่นกกระทาเนาะ แล้วก็เป็นกับข้าวแกงนะครับ ก็มีทั้งกุ้งทั้งปลาน้ำพริกมะขามปูก็มีเพื่อนๆ
กัญญาเหลืองอ่อน จริงนะเลขมันเหมือนเยอะกว่าเพื่อน
ร้านนี้จะเป็นร้านหอยแมลงภู่นะครับอันนี้มีหอยนางรมด้วยเพื่อนๆ
อันนี้ปะคะ
ครับ
เออขายไงครับ ไม้ 20 อะไรนะ
ไม้ 20 บาท เอาสองไม้
สองไม้ครับผม
ร้อยเดียวชิมหน้าร้านก่อนได้
อ๋อเอาชุดเล็กครับ
ชุดเล็กสูตรไหนคะ ใส่กะปิหรือไม่ใส่
ไม่ใส่นะไม่ใส่ครับผม
เล็กหรือใหญ่คะ ค่ะ
อ่ะ ครับเพื่อนๆนี่ก็เดี๋ยวเรามาลองชิมบ้างตัวนี้ก็จะเป็นหอยนางรมเนาะยำหอยนางรม ก็ หอยนางรมตัวใหญ่อยู่ครับเพื่อนๆพร้อมกับหอมเจียวกรุบๆกรอบๆเลย เรามาชิมกันเลย
ไงครับ
รสชาติดียำ อันนี้ก็ รสชาติอร่อยดีครับ หอยคำครับใช้ได้อยู่
คนไหม
เข้มข้น
หอยสดอยู่นะครับ
หอยสดอยู่ครับ
นี่ครับคำใหญ่ๆเลย
จุกเลยครับ ใหญ่ๆเลย
อ่า ไงครับ
เต็มปากเลยครับ
ตามด้วยกระถินหน่อยไหมครับกระถิน
ตามไม่ถึงครับ
กระถินครับหวานนะครับหวาน อ๋อ
หวานจริงครับ ใช้ได้ครับ เดี๋ยวเรามาชิมปลามั่ง
ปลากระพงนะครับ
ปลากระพง นี่มันเป็นซ่อมพลาสติกครับเลยยากหน่อย
ยากหน่อย
เนื้อมัน ต้องช้อนเลด ทอดไว้กรอบอยู่ครับ เดี๋ยวผมชิมแบบ มะม่วงนะมะม่วงพริกมะม่วงยำ
ยำ
อร่อยครับแล้วก็
ปลาสดไหม
มันปลาสดอยู่ครับ แต่มันออกหวานหวานไปนิดนึงผมไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นน้ำยำนะ
ยำ
อาจต้องเปรี้ยวนิดนึงอาจจะดีเลย มาเดี๋ยวเรามาลองหอยหมาก นะครับดูบ้างว่าเป็นยังไงนะครับตอนนี้ก็ซื้อมา120 บาทนะครับหอยหมากเผา เขาจะให้ไม้จิ้มฟัน มาสำหรับแคะเนาะ เดี๋ยวจะลองดูดิครับ สักตัว นะเราก็จะจิ้ม โอ้อย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย
อ๋อ
ลองน้ำจิ้ม ยังไงฟุบฟุบ
จุ่มเลย
จุกจุกจุกเลย
เลยจุ่มเลย
อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมนะครับสดเปล่า อืม ก็ได้อยู่ครับแต่ว่า มันอาจจะเนื้อมันร่วนๆมันอาจจะเหมือนเป็นหอยที่ตายแล้วนะมันไม่ใช่หอยที่แบบเป็นนะครับ แต่ไม่เหม็นไม่เหม็นอร่อยอยู่ครับขอลองอีกตัว ฟุบเนี่ยอย่างนี้นะ ผมก็ไม่รู้หรอกตรงไหนขี้เคอกินไป
กินไปหมดเลย
กินไปหมดเลย
ไม่รู้ตรงไหนที่
เออ อ่ะลองอีกที ช้าๆนะครับนะ
ได้ช้า
ก็ อร่อยครับ ลองกันได้ครับตลาดประมงท่าเรือพลีเพื่อนๆ
ลองกันได้ครับ
อร่อยนะ อ่ะเดี๋ยวมากินเมนูถัดไปครับ แจงรอนครับเพื่อนๆแจงรอนนะครับ จริงก็ไม่ร้อนแล้วผมซื้อมานานแล้วถ้ากินแล้วร้อนคงอร่อยเดี๋ยวลองชิมดู มัน ก็เหมือน แต่รสมันออกหวานๆนะ
หวาน
หวานๆ
จะหวาน
จะหวานหน่อยแต่ว่าเฮ้ยผมเคยกินที่อื่นมาแบบมันแต่ว่าอันนี้ผมว่าอันนี้รสดีอันที่อื่นมันอาจจะแบบพริกแกงเยอะไปหน่อย อันนี้แบบติดหวาน แต่ผมอาจจะชอบกิน
คนชอบหวาน
<laughs> ชอบหวาน เนาะอร่อยอยู่ครับอร่อยอยู่ขนาดเย็นแล้วนะ
อ่า
เดี๋ยวไปลอง เมนูอื่น เอากุ้งกันกุ้ง นี่กุ้ง
ทอด
กุ้งทอดเขาบอกเป็นกุ้งทะเลเนาะ
ทะเลเลย
เดี๋ยวขอชิมเปล่าๆก่อน
ธรรมชาติ
ชิมเปล่าๆก่อนนะ ตอนทอดร้อนๆน่ะอร่อย
อืม
ตอนนี้มันเย็นไปละ
ไปแล้ว
อร่อยจริง ลองจิ้มจิ้มบ้างเอาจิ้มฝาปิด <laughs> จิ้มฝาปิด
ฝาปิด
ก็หวานๆอร่อยอยู่ครับได้อยู่ อ่ะเดี๋ยวลองโดนัท โดนัทนี้มันมี4 ชิ้นเนาะ พี่ลุงกินไปแล้วหนึ่ง
แล้ว
ผมใช้มือแล้วกันที่เกี่ยวซ่อมละ เดี๋ยวเรา บีให้ดูก่อน ครึ่งนะ ก็ <laughs> มันอาจจะแป้งเยอะหน่อย
แป้งเยอะหน่อย
แต่มันตามราคาครับมันก็ไม่แพง50 บาท
50 บาท
50 บาท จิ้มกับน้ำจิ้มนะ ก็ถ้ามันของร้อนๆอ่ะอร่อยอะครับ คราวนี้มันเย็นละ
เย็นแล้ว
เราซื้อมานานเราซื้อหลายอย่าง แต่ก็อร่อยอยู่ครับ เพื่อนๆมากินได้เนี่ยตลาดประมงท่าเรือพลีมีทุกวันเสาร์เนาะ นี่ผมก็นั่งกินอยู่บริเวณริมทะเลเลยอ่ะ
ลมเย็นมากบรรยากาศดี
ลมเย็นเลย แต่มองแล้วไม่เห็นละมืด มาโอเคครับ ขออนุญาตกินก่อน เดี๋ยวเมนูถัดไปมากินทาโกยากิครับ นี้ มันจะเป็นลูกละ5 บาทเนาะ ก็ตามราคาเนาะเดี๋ยวเรามาชิมกันผมสั่งมาก็จะอย่างที่บอกจะมี ไส้ปลาหมึก แล้วก็ปูอัดแล้วก็ชีสเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาฝั่งนี้แรนดอมเพราะตอนนี้ไม่รู้แล้วมันเป็นอะไรเป็นรสอะไรนะ ลองอันนี้แล้วกันให้ทายว่ารสอะไร
เอาละครับ รู้ไหมครับ
มันก็ยังไม่รู้จริงๆเพราะแป้งมันหนา
ก็
ไม่รู้ครับ <laughs> ว่ามึงรสอะไร เพราะแป้งมันหนาเลยดูไม่ออก
ใช่ใช่
เดี๋ยวลองอีกลูกอ่ะ
อ๋อลองดูครับ
ตรงกลางมั้ง แถบเนี้ย แต่เขาก็โรยมา เรียกสาหร่ายนะสาหร่าย
สาหร่าย โรยมาเยอะอยู่ครับ
อันนี้เหมือนจะเป็น
ไหม
ปลาหมึก
ปลาหมึก
แต่ว่า รสหวานๆนะครับนี่ก็จริงๆเขาบีบ มายองเนสมาด้วย แต่เราทิ้งไว้นานแล้วมันละลายไปแล้ว
ไปครับ
เดี๋ยวครับ
ไป
ลองลงไปนะ
เดี๋ยวลองกันไปเลย
มะม่วง
เป็น ม่วง
มะม่วง
ความหวาน
จะหกแล้ว <laughs> เอียงมาก จริงเครื่องก็แน่นอยู่นะ
เครื่องแน่นอยู่
เครื่องน้ำปลาหวานแต่อันนี้แบบไม่ใส่กะปิเดี๋ยวมาชิมกัน เปรี้ยวจริง คือ ตัดเมื่อกี้มันหวานมากอันนี้มันเจอเปรี้ยวก็ตัดเลี่ยนเลย
ดีแล้ว
นะไปได้ครับ
ใช้ได้อยู่
ก็มาลองดูเนาะ
ลองดูครับ
ใครว่างๆก็มาตลาดประมงท่าเรือพลีวันเสาร์มีวันเสาร์วันเดียวนะ แต่ก็ มาเร็วก็ร้อน มาช้าของก็หมดแนะนำควรมาถึง6 โมง 5 โมงครึ่งถึง6 โมงเนี่ยของกินจะเยอะอยู่เพื่อนๆอ่ะมาตามมันได้นะครับ
ครับผม มาตามกันนะครับ
ครับ